เป็นโค้ชแล้วตายเป็นโค้ช
ก็เซ็งเลยอ่ะ
เฮ้ยลุงมีหกเหรียญแบบ มีหกเหรียญ
หกเหรียญชุบได้ป่ะ ชุบได้ดิชุบได้ชุบได้ชุบได้ไปชุบเพื่อนได้ป่ะ
ไม่ทันไม่แบบดูลุงดูลุงดูลุงดูไม่ถูกอะลุงดูวงดิ
สู้วง สู้เขียวสู้วงได้ไหม
ถ้ามียาลุงสู้ได้ถ้ามียาให้ลุงอ่ะสู้ได้ อ๋อแต่ไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันแล้ว ถ้าวงบีบขนาดนี้
ซ้ายมีตัวนึงลุงวงมันแรงมากเลย
ใช่
ผมเคยเจอตี้ทำนะลุงตัวเองยอมตายแล้วไปดึงเพื่อนมา
ไอ้ลุงก็เคยอย่างนั้นอ่ะลุงก็เคย
ลุงมันไม่เห็นลุง วิ่งเลย
ลุงไม่บวกลุงไม่บวก
โอ้โห
ถอยวอหน่อย
ลุงบอก
ถอยวอหน่อยลุง
ลุงบอก
ลุงบอกลุงไม่บวก แต่ลุงเปิดก่อน
มีตัวนึงนะลุง
แต่ลุงเปิดก่อนเลย
เฮ้ย
ยังมีอยู่ลุงยังเหลืออยู่ลุง ไอ้วอลเขียวลุง
ลุงบอกลุงไม่บวกหรอกลุงเปิดก่อนเลย
โดนระเบิดลุงวิ่งอีกแล้ว
วิ่งแล้วลุงวิ่งแล้วลุง
เจ็บมากลุง
วิ่งไปปั๊มน้ำมันแล้วลุง
ลุงวิ่งไปทาง
เรียบร้อยลุงหมดตี้
ยิงไม่โดนเลย
เฮ้ยหลังเสาไฟมี หลังเสาไฟพี่
ตีใหม่แล้วลุงนะ
ข้างหลังจะเข้าหรือเปล่า
ไปซ้ายลุง
เสาไฟมีเสาไฟมี
ตัวเดียวมี
ต้องได้ที่หนึ่งแล้ว XF8 เลเวลเท่าไหร่ครับเลเวล4ครับ
ที่เดียว ลุงมันวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ
นั่นหลังเสามีนะหลังเสามีตัวหนึ่ง
ตาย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 แล้วตาย
โอเคโอเค ลุงไม่มีเอวอ
แสดงว่า
ไหนผมได้
ลุงไม่มีเอวอ
ผมไม่ว่าทุกตัว
ลุงไม่มีเอวอ ตัวนั้นมีเอวอป่ะ
มีลุงไม่ได้กัน
มาแบ่ง ไว้
ลุงที่หนึ่งนะลุงเดี๋ยวผมนอนรอ
น่าจะหรือเปล่า
เหี้ยนึกว่าคน
ลงมาละ
ลุงก็คิดว่าคน
ใช่มันคือคนนึกว่า
กล่องคิดว่าคนโถเอ้ย
คือเสียงลุงมันคนลุงเลย
<laughs>
เพราะผมสองคนไม่ต้องเล่นหรอกนอนรอที่หนึ่งเลย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เอาเลยเอาเลยแหละ
ลุงเอาแล้วนะ <laughs> ลุงเอาแล้ว
ลุงไปท้ายก่อนลุงเข้าวงได้
เฮ้ย อืม
นาน
เอ้า ขอโทษขอโทษทีขอโทษทีขอโทษที ขอโทษที
ลุงไปเลยนะลุงวิ่งเลยนะ
โรงพยาบาลนะระวัง
ลุงผมไอ้วางไม่มีแล้วนะลุงเหมือนเลยนะ
โรงพยาบาล ลุงลงซ้ายเลยลุง เดี๋ยวลุงอยู่ไหนละ
เดี๋ยวลุงปั๊มยาก่อน
ลุงวงบีบนะลุงเนี่ยเหลืออีก4 วินะ
โอเคไม่เป็นไรปั๊มยาก่อนสักจึ๊กหนึ่ง
ไอ้วางผมหมดแล้วนะลุงเหมือนลุงโล่ง
ลุงมี2 เม็ด
ไปเอาเลยข้างหน้ามีตัว
ไอ้แจ็คโต
วิ่งตรงเลยลุงวิ่งตรงไปเลย เดี๋ยววงแทน ลุงยิงลุง ห้องน้ำลุง ห้องน้ำยืนยิงรอเลย
เฮ้ยเพื่อน ไอ้วอลเก็บไอ้วอเก็บไอ้วอ
สวยลุงโอ้เขาหัว สุดจัด ฝั่งตรงข้ามยังมีอยู่ลุง บ้านหลังนี้แหละ
ตรงไหนอะ
ซ้ายมือลุง ซ้ายมือหน้าลุงเนี่ยขวามือเนี่ย
ไหนวะ
ไม่ใช่ลุงหลังไอ้เนี่ยตรง
อ๋อเพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้ว
สวยอะลุง ผมพูดผิดตรงสวย
คือมาคนละที่กันเลยตัวเดียว
สวย
ไม่ตัวเดียวตัวเดียว
ตรงไหนตรงไหน
ยังไม่จบ
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
ตัวเดียวข้างหน้า
ที่เดิมลุงไอ้วองูลุง
ลุงเจ็บมากลุง
ไอ้วอลุงออกมันออกแล้วลุง โอ้สุดลุง ลูกนี้ไม่น่าเล่นต้องเปิดวงกลางแต่แรก
โคตรเหนื่อย ที่หนึ่งลุงขอที่หนึ่งครับลุงเล่นด้วยได้ไหมครับสวัสดีครับ
แปะ
สวยสวยสวย